นะฮะอ่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกไปวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ ในวันหยุดชดเชยแบบนี้เราจะมาฟังเสียงเพราะๆกับหนุ่มอีสานนะครับ จากค่าย Tidal Music ในเครือแกมมี่โกกัน สวัสดีครับต้อนรับจาสิงห์ชั
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ยเออชื่อนี้คนคุ้นเคย
จาสิงห์ชัยนะฮะ
เอ ออ่ะให้แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าครับ
ครับสวัสดีครับผมจ่าสิงห์ชัยครับ Tidal Music ครับผมแกรมมี่โกลด์ครับ
อ่าจาสิงห์ชัยเมื่อกี้ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานว่าจาสิงห์ชัยก็เป็นว่าจ่าสิงห์เหรอเป็นจ่า
ครับผม
<laughs> แซวเล่นนะฮะ
ไม่คือจะเรียกว่าน้องจาเหรอหรือว่าไงใช่ไหมส่วนใหญ่คนเรียกน้องจาอยู่แล้ว
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
จะเรียกเขาพี่เหรอ
ไม่ไม่ต้องน้องเลยค่ะ
หน้าเขาเด็กขนาดนี้ <laughs> แหมไม่จาเล่าที่มาที่ไปหน่อยเพราะว่าจาเนี่ยเอาจริงๆคือก่อนหน้านี้เคยมีผลงานมาแล้วแล้วตอนนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ค่ายใหม่ด้วยยังไงบ้างเอ่ย
ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาอยู่อ่าไทดอนนะครับก็ร้องเพลงบักฮูขี้ครับ
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็ค่อยเข้ามาอยู่กับสังกัดไทดอนมิวสิก
อื
อ๋อบักฮู
อ่าใช่ครับ
ม
ขี้เมื่อกี้พี่เถียงกับแปะ
ครับผม
คุณเต้ยคาใจมากคุณเต้ยไม่รู้จักแต่
อยู่
มันเป็น
บาคูขี้เป็นภาษาอีสานเนาะ
มันเป็นภาษาอีสานที่ด่ากันแบบเหมือนไอ้ห่าเอ้ยใช่ครับเป็นคำที่
เหมือนคำด่านะ
อ๋อไอไอ
พูดเล่น
บาคู
ตูด
กันใช่ครับประมาณนี้ครับ
ขี้นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออไอไอตูดเออไอตูดมึกอะไรอย่างนี้อ๋อ
ไอ้ตรวจหมึกอะไรประมาณนี้ ครับผมครับผม
เป็นคำประมาณนั้น
ตอนแรกแปะเขาก็ออกเสียงอ่าอะไรนะบักฮูขี้พี่บอกไม่ขี้ต้องขี่ <laughs> อ๋อถ้าสำเนียงการออกภาษาอีสานคือคือมันจะออกไปอย่างนั้นเลยเสียงเป็นอย่างนั้นอ๋อ
ไม่ขี่ขี้ค่ะ เออ นั่นแหละฮะต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลเพลงที่ทำให้หลายคนได้รู้จักน้องจาสิงห์ชัยนะฮะเพราะว่าอุ้ย
ใช่ครับ ครับผม
ยอดทั้ง เอ็ม วี รวมถึงเพลงอ่ะก็แบบเจ็ดสิบกว่าล้านวิวเจ็ดสิบหกล้านวิวนะฮะตอนนั้นนะฮะ
เออ
ก็เลยได้เข้ามาอยู่เป็นเพราะเพลงนี้เลยป่ะทำให้คนรู้จักมากขึ้น
อ่าเพราะตอนนั้นคือยังไม่ได้เข้าครับมาได้ละครช่องวันก่อน
ยัง
อ่าเล่นละคร
อ๋อมาเล่นละคร
ได้ละครช่องวัน
ก่อนอีก
ก่อน
ก่อนแล้วก็มีโอกาสได้กลับมาอยู่กับอ่าแกรมมี่โกลด์ไทดอนครับ
อ๋อแกรมมี่โกก็เลยไปจีบมาเลยว่าแบบอ๋อมาทำงานเพลงซึ่งแกรมมี่โกเนี่ยก็คือเป็นค่ายลูกทุ่งอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็จะมีแบ่งย่อยใช่ไหมเป็นค่ายย่อยออกมาก็เป็นอ่าไทดอน
ครับ ใช่ครับ ครับ
มิวสิกใช่ไหมฮะ
ไทดอนนี่ค่ายนี้จะออกแนวไหนแบบอีส
อิน
ลูกทุ่งอีสานอิน
านลูกทุ่งอีสาน
ดี้
ดี้ครับ
อินดี้เลยใช่ไหม
สมัยใหม่วัยรุ่นอินดี้อะไรอย่างนี้
ครับสมัยใหม่ใช่ครับผม ครับผม
เพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้แบบเพลงอินดี้เพลงลูกทุ่งอะไรเพลงอีสานอะไรเงี้ยมาแรงนะฮะเขาก็มาจับสายตลาดทางนี้ด้วย
นะฮะเออ มาแรงเออ จ้าอันนี้ปล่อยมาเป็นอัลบั้มเลย
ครับเป็นอัลบั้มแรกครับพี่
ยังไง เออ
เป็นจริงๆเนี่ยผมมีซิงเกิลในในค่ายเนี่ยประมาณหกเจ็ดเพลงแล้ว
อ่าฮะ
อ่า
แต่ว่าทางผู้ใหญ่ก็เลยว่าปีเนี้ยให้เป็นอัลบั้มดิจิตอลห้าเพลง
อ๋อเป็นอัลบั้มดิจิตอล
ใช่ครับก็เลยรู้สึกดีใจมากๆครับผม
อ่ะ เออ
ชื่ออัลบั้มว่าอะไรนะฮะ
ความฮักของบักดินครับ
ความฮักของบักดิน
ความฮักของบักดินทำไมอ่ะเป็นดินเหรอจ๊ะ
คือผมเชื่อว่าทุกคนในโลกนี้ต้องคงมีความรักที่
อืม
อ่า
สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างครับความรักผมก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่ต้องการรดน้ำที่ดีดินที่
อืม
อ๋อ
ดีการดูแลเอาใจใส่ที่ดีถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นทุเรียนเนี่ยถ้าเราเอาดินทรายไปปลูกเนี่ยมันก็คงจะไม่ขึ้น
อ่
อ่า ต้องใช้ดินให้ถูกประเภทก็คือเปรียบเปยเหมือนความรักเหมือนกับดินนี่แหละดินเนี่ยมันทำให้เกิดความเจริญงอกงามเหมือนความรักได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับพี่
แต่สมมุติว่าถ้าเราไปใช้ดินที่ผิดกับประเภทของต้นไม้หรือว่าดินไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้ความต้นไม้เนี่ยไม่เจริญงอกงามเหมือนกับความรัก
อืม ถูกต้องครับ อ่า มันก็จะเหี่ยวหรือเฉาตาย
อ๋อเปรียบเทียบอย่างนี
ครับผม ครับผม
้
บักดิน
บักดินใช่ครับ
เออ เลยมาเป็นฉายาของเราเลยเหรอเพราะแบบ
คือจริงๆ
ชื่ออัลบั้ม
ชื่อบักดินเนี่ยเป็นชื่อในในตัวของละครด้วย
อ๋อ
อ๋
เรารู้สึกว่าเราชอบ
ที่เราเล่นด้วยบักดินด้วยก็เลยมาเป็นตัวแบบว่าเป็นชื่ออัลบั้มด้วย
อ เรียกว่าอ่าอัลบั้มนี้ก็ต่อยอดจากความที่ในละครด้วยที่ทำให้คนรู้จักเราเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมฮะก็เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
เป็นอัลบั้มความฮักของบักดินมีห้าซิงเกิลเลยเหรอฮะ
มีห้าซิงเกิลครับ
สไตล์เพลงเป็นยังไงเออเออ
ปล่อยปล่อยปล่อยยังไงปล่อยพร้อมกันเลยเหรอหรือว่า
อ่า
อ่าเดือนเดือนละเพลงครับ
ทีละเพลง
เดือนละ
อ๋อเดือนละเพ
เดือนละเพลงเดือนละเพลง
เพลง
ลง
ขยันมาก
อันนี้เดือนแรกเหรอฮะ
เดือนแรกครับเดือนแรก
เดือนแรก
ขยันมากตั้งใจจะปล่อยเดือนละเพลง
ครับประมาณเดือนละเพลงครับ
เอ
อ
อแล้วสืไตล์เพลงในอัลบั้มเนี่ยความฮักของบักดินจะเป็นแนวยังไง
ม ต้องแนวไหนแนวเดิมไหมหรือว่าแนวไหน
อ่าเป็นแนวลูกทุ่งอินดี้เหมือนเดิมครับ
อ่า
ก็แต่ละเพลงห้าเพลงเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังยังไงห้าห้าเรื่องห้าเพลง
อกหักหมดเลย
อกหักหมดเลยแต่ว่าจะมีเพลงหนึ่งที่ไม่อ่าไม่ถึงกับอกหักแต่อาจจะเป็นแค่แบบเป็นนกอีกแล้วอะไรประมาณนี้ไม่สมหวังอะไรเงี้ย
มันก็ชวดอยู่ดีมันก็มันก็ไม่สมหวัง
อ๋อ
ครับผม
ทำไมทำไมทำไมเรามาต้องแนวนี้มาสายแบบ
ทำไมถึงมาแนวโอโอ อกหักอ่ะ
ด้วย
หน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้มันไม่น่าจะอกหักได้ไง
ด้วยด้วยชื่อ ด้วยชื่อของอัลบั้มด้วยด้วยอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าโปรเจกต์ของเราด้วยประมาณนี้ครับผม
อ๋อไม่เกี่ยวกับมาแบบว่าแรงจากตัวเองเลยนะ
ไม่เกี่ยวกับตัวเอง
อาจจะมีของเรื่องตัวเองที่แบบเข้ามาปนๆบ้างนิดๆหน่อย
อุ้ยแปะ
อ่า
นี่ขนาดอย่างนี้นะเขายังบอกว่ายังอกหักเลย
ไม่เชื่อหรอก ฉันไม่เชื่อหรอกไม่แต่คือด้วยอาจจะเป็นเพราะสำเนียงการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าทำให้รู้สึกเอ้ยมันเหมือนแบบมันเหมือนตัวเล็กตัวน้อยโดนทำร้ายจิตใจอะไรอย่างงี้
น้ำเสียงน้ำเสียง
feel feel นั้นป่ะฮะ
ๆประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อาจจะแบบน้ำเสียงของเราเป็นคนแบบว่าพอถ่ายทอดมาทำให้คนอินซึ้งได้ใช่ไหม
อ่า เห็นบอกว่าเป็นหลานชายแท้ๆเลยเหรอของพี่ไผ่พงศ ไผ่พงศธรใช่
พงศธร
ใช่ครับเป็นหลานแท้ๆเลยครับ
ไหม อ๋อเหรอ
จริงเหรอเอาจริง
ครับ
เป็นยังไงเป็นเทียบเทียบเทียบญาติยังไงอยากรู้นะไผ่เนี่ย
น้า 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 น้าเป็นน้องชายของแม่ผม น้องชาย
นะ
อ๋อ
แท้
เป็นน้องชายของแม่
ก็เรียกว่าน้าไผ่
ๆครับผม
อ่า
ซึ่งแน่นอนนะฮะมาทำงานเพลงทั้งทีเนี่ยแหมนะเป็นศิลปินลูกทุ่งโด่งดังระดับประเทศเออ
ถามก่อน คือน้าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เราในการเป็นศิลปินได้ไหมหรือว่ายังไง
จริงๆแรกๆเลยไม่ใช่ครับ
อ่า
ผมชอบพี่ช่ำช่ำรำครับ
อ๋อ
อ๋อชอบพี่แนวนั้นแนวเพื่อชีวิตหน่อย
ใช่แต่ว่าคือ พ่อกับแม่กับน้าเนี่ยแต่เด็กผมไม่เคยร้องเพลงให้ฟังเลย
ๆอ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เป็นคนขี้อายเขินอายมากแต่ว่าวันหนึ่งที่น้ามาถามว่าโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร
เออเออเออ
อืม
ผมเลยถามว่าอยากเป็นนักร้องครับ
เออเออเออ
อ่า
แต่ในใจเนี่ยคิดอยากเป็นตำรวจครับอยากเป็นทหารครับแต่ว่าปากพูดแบบ
ปากพูดไปแล้ว
เป็นนักร้อง
<laughs> โอเค
เออ
อ่าคำพูดเป็นนายเราเราก็ทำตามคำพูดเราแล้วกัน
ไม่แต่เราก็
อ่า
เออ
คือชอบอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
ชอบอยู่แล้วครับแต่ว่าแค่เราแบบไม่กล้าแสดงออก
ใช่ไหม ก็คือร้องเองกับเพื่อนกับฝูงในห้องอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วก็คือตอนนี้ก็คือตอนแรกก็ฝึกกันเป็นนักร้องมาเรื่อยๆหรือว่าไงฮะ
เอ่อใช้คำว่าครูพระรักจำดีกว่าพี่
ครูพักรักโอ้โห
อืม
ครับไม่เคยไม่เคยไม่เคยไปเรียนร้องเพลงแล้วก็น้าไม่เคยสอนร้องเพลงครับไม่เคยเลยครับ
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
แสดงว่าเพลงก่อนหน้านี้ที่ทำก็คือทำเอง
อ่าน้าเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
อ่าอ่าโปรดิวเซอร์ให้
แล้วก็ไปปล่อยช่องของน้าตอนที่ไม่มีค่าย
อ่าพี่ไผ่ทำให้ตอนนั้น
อ๋อ
ซึ่ง
แรก
เขาทำให้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
อ่าใช่ครับ
อ๋อเหร
ๆเออส่งเสริมหลานสุดพลังอ่ะ
ก็คือ
อ
ใช้คำว่าที่บอกว่าไม่ได้เรียนร้องเพลงก็คือว่าผมไปงานกับน้าตลอด
อืม
และกลายว่าเราเห็นเขาทุกวันทุกวันเราก็เลยครูพระรักจำจำมา
เออเอ้ยแสดงว่ามีพรสวรรค์
การร้อง
เออ
ไม่เอาจริงแล้วพอเมื่อกี้พอบอกว่าเป็นหลานแท้ๆของพี่ไผ่พงศธรเราแบบโอ้โหเฮ้ยมองข้างๆส่งตา
อ๋อแสดงว่าพี่ไผ่ก็ช่วยผลักดันเรามาตั้งแต่
แปะดูดิว่าทรงเหมือนนะตาจมูกคือพี่ไผ่นะเออ
เหมือนเหมือนมีความเหมือน มีความเหมือนเลย
หลานแท้ๆของพี่ไผ่
ไม่แสดงว่า น้านาก็คือช่วยผลักดันเราตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำเพลงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับคอย
ส่งเสริม
สนับสนุนให้โอกาสส่งเสริม
อ๋อเหรอแล้วตอนเนี้ยตอนนี้ด้วยปะพาไปเล่นละครอะไรอย่างงี้แบบเข้าแกรมมี่โกลด์อะไรอย่างงี้คือแบบ
เออแล้วพอมาทำเป็นอัลบั้ม
อ่าที่แรกไม่ได้เข้าครับยังไม่ได้เข้าคือเล่นละครตอนนั้นมีเพลงแบบฮอกกี้มาแล้วช่วงโควิดมา
อ่าอ่า อืม
เออ
อ่าอ่าพี่พี่โอ๊ตบุตรรัตน์คนที่เขียนบทละครช่องวันครับก็
เขาเห็น
อ่า
ลองไปเล่นดูไหม
เออเขาก็เลยทับทาม
แล้วเรื่องแรกก็เลยลองเล่นกับน้าเลย
อ๋
อ่า
ครับเล่นกับพี่ต่ายครับเพราะเรื่องที่สองก็อ่าเรื่องที่สองไม่ได้เล่นกับน้าแหละเล่นกับอ่าพี่ๆของทางช่องวันแล้วก็น้องเบล
ออ่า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  อ่า
อ๋อก็เลยมาอย่างนั้นก็ถือว่าแบบ
นี่เขาก็นี่แหละเขามาของเขาเองแต่ว่าเออก็จากการทำงานเพลงใช่ไหมและอัลบั้มชุดนี้ก็ได้นะไผ่พงศธรมาเป็น
อืมอืม
Executive Producer ให้เป็นยังไงบ้างทำงานกัน
ใช่ครับผมแต่ว่า โอ้โหสนุกสนานครับแล้วก็น้าก็ คือจริงๆอยู่กับน้าก็กดดันอยู่แล้วเพราะมันเป็น <laughs> โปรดิวเซอร์
ยอมรับเลยว่ากดดันอยู่แล้ว
ยิ่งกดดันเขาอีก
จริงเห
ใช่
เออ
รอ
ใช่ครับใช่
ดุไหมเอาจริงเวลาทำงานน้ำไผ่ดุไหม
อืมดุไหมจริงๆนะเป็นคนที่ขี้เล่นครับแต่ว่าเวลาจริงเวลากับงานที่แบบเขาเรียกว่าอะไรใช้คำว่าจริงจังดีกว่าครับแล้วก็เวลาอยู่กับเขาด้วยความที่เราเป็นหลานนะพี่อยู่กับแต่เด็กมันก็แบบ
เอาจริงเหรอ เออ ก็จะชินอ่ะ
มันมันชินครับแล้วก็มันแบบถามว่ากดดันไหมก็กดดันแต่ว่าเราก็ตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุด
เอ
ครับผม
มันกลายแบบจากแบบเราเล่นเล่นสนุกสนานไปอ้าวมีความคาดหวังเข้ามาเลย
อ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนั้น
เออก็คือแบบกดดันตัวเอง
เออ
กดดันกดดันมากครับ
อ่ะซึ่งอัลบั้มแรกนะฮะชื่ออัลบั้มว่าความฮักของบักดินแล้วก็ซิงเกิลเพลงแรกนะฮะชื่อเพลงว่า
อ้อมกอดที่ปลอดภัยครับ
อ้อมกอดที่ปลอดภัยอันนี้คือแบบ
อ๋อยังไงเพลงนี้เล่าถึงเพลงนี้หน่อยอืม
feel ไหนอะ feel แบบผู้ชายที่แบบพร้อมที่จะรอเธอกลับมาอย่างเงี้ยหรือว่าไงอ้อมกอดที่ปลอดภัย
คือ เราไม่ได้รอเขาครับคือผม ความรักผมว่ามันไม่จำเป็นต้องครอบครองก็ได้
อืม
อืม
ขอแค่น่ารักเราก็มีความสุขแล้วถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่ดีกว่าเขาอาจจะมีความสุขกว่าอยู่กับเราก็ได้
อืม
อ่า
อยู่กับเราเขาอาจจะได้กินส้มตำแต่อยู่กับเขาเขาอาจจะได้กินพิซซ่าหรือ
อ่า
เคเอฟ
อ่
ซีก็ได้
อ่า
าแต่ก็เหมือนกับว่าฉันก็อยู่ตรงเนี้ยจะเป็นอ้อมกอดที่ปลอดภัยสำหรับเธอ
ครับผมไม่ว่าเราจะเป็นอะไรไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม
ก็คือเป็นหนุ่มคนดีอบอุ่นอะไรอย่างนี้
รออย่างเงี้ยเหรอเป็นสายรออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รอครับก็ปล่อยให้เขาไปเจอสิ่งที่ดีกว่า
แต่เราก็อยู่ตรงนี้ว่าแบบไว้แบบไว้พูดคุยปลอบประโลมกันได้เวลามีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คือเป็นเพื่อนที่ดี
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเป็นสไตล์นี้ปล่อยออกมาเป็นยังไงบ้าง เอ็ม วี
อ๋อต้องขอขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องครับที่เขามาฟังเพลงนะครับจังใดก็ฝากผลงานเพลงอ้อมกอดที่ปลอดภัยในเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
อืมแล้วคนแล้วคนฟังแล้วเขายังไงเขาดูแล้วเขาบอกไงอยากช่วยแบบมาช่วยมาปลอบใจเราหรือว่ายังไง
เออแฟนๆเออ แฟนๆว่าไงบ้าง feedback
อาจจะมีคอมเมนต์ที่แบบเอ้ยเข้ากับเราจังเลยอะไรประมาณนี้ก็แบบเออประมาณนี้
อิน อินเข้ากับเราจังเลย
อิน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 
เข้ากับเราจังเลย
แล้วใช่ไหมแล้วใช่ไหม
หมายถึงว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใช่ไหม
เออแล้วใช่เราไหมเราเป็นแบบสไตล์นี้เลยไหม
ใช่ครับพี่
อย่าโกหกนะเดี๋ยวจับได้
ครับ
เออนะฮะก็ปล่อยมากระแสตอบรับก็ดีเลยนะครับเออแฟนๆก็ชอบกันแน่นอนวันนี้มาในรายการของเราต้องโชว์แน่นอนอ้อมกอดที่ปลอดภัยพร้อมไหมครับจา
ได้เลยครับ พร้อมครับผม
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้จาเตรียมตัวกันสู้แล้วไปพบกับเพลงอ้อมกอดที่ปลอดภัยกันครับ
คันเจ้าเลือกแล้ว ก็ให้เจ้าไปกับเขา บ่ต้องสนหรือย่านอ้ายสิเหงาให้น้องไป ซา อ้ายก็สิลืมรอยยิ้มกับฮักที่เคยผ่านมา เจ็บส่ำใดอ้ายก็สิกลั้นน้ำตาลบคราบความหลัง คันเจ้าเลือกแล้ว ก็ให้เจ้าไปกับเขา บ่ต้องสนหรือย่านอ้ายสิเหงาให้น้องไป ซา อ้ายก็สิลืมรอยยิ้มกับฮักที่เคยผ่านมา เจ็บส่ำใดอ้ายก็สิกลั้นน้ำตาลบคราบความหลัง บ่ต้องย้านว่าอ้ายอกหัก บ่ต้องย้านว่าฮักอ้ายพัง ให้เขาเฮ็ดหน้าที่ทุกอย่างแทนอ้าย ขอให้เจ้าปลอดภัยถึงสิอยู่ในอ้อมกอดไผก็สร้าง อ้ายสิยินดีนำทุกอย่าง ถึงสิเจ็บก็สร้างอ้ายเข้าใจ เจ็บเทื่อนี้อ้ายสิดีใจคักถ้าอ้ายฮู้จักว่าเขาฮักเจ้าหลายบ่ต้องสนคนแพ้หอบน้ำตามาส่งท้ายก็ฮู้อยู่ว่าลืมเจ้าบ่ง่ายแต่อ้ายก็ยินดี คันเจ้าเลือกแล้ว อ้ายสิเก็บหัวใจ บ่ดึงบ่รั้งคันว่าเจ้าสิไป ก็ให้โชคดี ลบความทรงจำที่ผ่านมา ไปสู่ต่อกับเขา เด้อมือนี้อ้ายสิอาสาเจ็บตามหน้าที่ยินดีนำเด้อ บ่ต้องย้านว่าอ้ายอกหัก บ่ต้องย้านว่าฮักอ้ายพัง ให้เขาเฮ็ดหน้าที่ทุกอย่างแทนอ้าย ขอให้เจ้าปลอดภัยถึงสิอยู่ในอ้อมกอดไผ ก็สร้างอ้ายสิยินดีนำสุอย่าง ถึงสิเจ็บก็สร้างอ้ายสิเข้าใจ เจ็บเทื่อนี้อ้ายสิดีใจคักถ้าอ้ายฮู้จักว่าเขาฮักเจ้าหลายบ่ต้องสนคนแพ้หอมน้ำตามาส่งท้ายก็ฮู้อยู่ว่าลืมเจ้าบ่ง่ายแต่อ้ายก็ยินดี บ่ต้องสนคนแพ้หอมน้ำตามาส่งท้ายก็ฮู้อยู่ว่าลืมเจ้าบ่ง่าย อ้ายยินดีนำเด้อ
ว้าวเสียงรู้แล้วทำไมถึงว่าถ่ายทอดเป็นสไตล์เพลงแบบว่าเพลงรักอกหักได้อ่ะ
มันดูเศร้าจังเลยอ่ะอยากจะแบ้บอยากจะแบบอุ๊ยตะมุตะมิตัวเล็กตัวน้อยอยากเข้ามาปลอบใจอะไรอย่าง
โอ
ครับ
โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาเลยเอ่
งี้ ใช
อไม่แปลกใจทำไมแฟนๆถึงชอบแล้วเอาจริงนะตอนเขาร้องเพลงเนี่ยเขามีเสน่ห์นะ
อืม
เออคือแบบด้วยแบบสีหน้าด้วยด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะเออแฟนๆชมว่ายังไงบ้าง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ก็อาจจะคล้ายพี่ไผ่ไปครับผม
เอ้ยแต่จังหวะทำนองเพลงอะไรเงี้ยคือใช่แล้วก็แหมเขาเป็นแบบ
เป็นน้านะครับ
โปรดิวเซอร์ให้ด้วยอ่ะเนอะเออสไตล์แบบสไตล์การ
ใช่ครับครับผม
เออ
ร้องสไตล์เพลงคือเมื่อกี้นึกถึงพี่ไผ่เลย
พอพูดถึง พูดถึงปุ๊บเออก็เหมือนว่าเหมือนแบบคนที่พี่ไผ่มาอีกคนนึงอะไรอย่างนี้
เป็นพี่พี่ไผ่สอง
เออ เออทรงหน้าก็ได้ด้วยอ่ะเออ
เออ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 
ครับผม
นะจมูกตานี่คือเหมือนกันเลยบ้าน
ไปไป
ครับ
นี้นะฮะอ่ะอยากให้พูดอะไรกับแฟนๆของเราหน่อย
ครับกาจาก็ขอฝากผลงานเพลงนี้ครับนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความฮักถึงจะสมหวังไม่สมหวังไม่เป็นไรครับขอแค่เราได้รักเขาก็พอแล้ว
อืม เออ
นะครับผมจั่งใดก็ขอฝากผลงานเพลงครับฝากอัลบั้มแรกของจาสิงห์ชัยครับอ้อมกอดที่ปลอดภัยอัลบั้มความฮักของบักดินนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับด้วยขอบคุณครับ
อ่า อ่าแล้วจะบอกชื่อเพลงอื่นๆอีกได้หรือยังเอ่ยหรือว่ายังไงกัน
เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ครับ
อ๋อจะมี
เดี๋ยวมี
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็เราติดตามกัน
จะเป็นเพลงช้าหมดเลยไหมเอาจริงหรือจะมีแบบโยกบ้างไหม
มีเพลงช้าทั้งหมดสี่เพลงครับแต่ว่าเป็นแบบ
อ่า
medium เพลงหนึ่ง
อ่า
อ๋อ medium เพลงหนึ่งก็โยกโยกได้อะไรอย่างนี้โอ
โยกๆได้ ครับผม
ก็ต้องไป้ดูไปให้กำลังใจน้องนะฮะกับถือว่าอีกหนึ่งอัลบั้มจุดเริ่มต้นของเราเหมือนกันนะฮะก็เ
ครับผม
เออ
พลง เอ็ม วี เพิ่งปล่อยไปประมาณสองวันนะฮะสำหรับ
ครับผม
เออ
อ้อมกอดที่ปลอดภัย
ติดตามช่องทางไหนได้บ้างเอ่ย
ครับสามารถติดตามได้ที่นะครับช่องทาง Grammy Gold Official นะครับผมแล้วก็อ่า Facebook ไอ จี TikTok ครับจาสิงห์ชัยนะครับผม
อ่า search
ฝากกดไลค์กดแชร์
จากสิงห์
ได้เลย
ด้วยนะครับ
ชัยนะฮะ
เออทำไมถึงใช้เป็นแบบสิงห์ชัยเป็น
จริงๆผมชื่อจาสุภชัยครับ
อ่า
แต่ว่าคือน้าเนี่ยเปลี่ยน
น้าเปลี่ยนให้อีกแล้ว
คือพ่อพ่อผมชื่อสิงหา
<laughs> อ๋อ
ผมชื่อสุภชัยก็เลยเอาชื่อพ่อกับชื่อผมมาใส่กัน
อันนี้พี่ไผ่เปลี่ยนให้เองเลย
ก็เลย
ใช่ครับคือมันมันจะได้อ่าเพิ่มความสิริมงคล
เออเออไม่มันเลยเป็นแบบคำแบบจาสิงห์ชัยเข้าใจมันฟังแล้วมันแบบเออมันมันมันไอ้นี่หูดีแต่
อ๋อ จากสิงห์ชัย
ครับผม
อ๋อเพิ่งรู้พี่ไผ่เปลี่ยนให้เองด้วย
ใช่ครับ
ความสามารถหลากหลายนะเนี่ยพี่ไผ่
เอาชื่อพ่อมารวมกับชื่อเรานะฮะอ่ะก็ฝากน้องไว้ด้วยนะก็ไปติดตามได้นะฮะหลากหลายอุ้ยจากแบบไม่น่าเชื่อเนาะแบบเป็นนักแสดงก็ได้ร้องเพลงเป็นจริงจังเลยนะฮะ
<laughs> เออ นักแสดงด้วยนักร้องด้วย เออ
ก็ฝากติดตามด้วย
พี่แอบถามหน่อยตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อ่ายี่สิบ ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดครับ
หน้ายังเด็กอยู่เลยอ่ะโอ้นะฮะอ่ะก็ติดตามผลงานกันได้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณน้องจาสิงห์ชัยด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครัับผมฮะ
นะคร บ ก็ฝากติดตามผลงานน้องกันด้วยนะฮะเอาละครับวันนี้หมดเวลาของครอบครัวบันเทิงออนไลน์แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ